สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ SiamMusic นะครับสำหรับวันนี้ก็เจ้าตัวนี้เลยนะครับอะคูสติกกีตาร์นะครับ เป็นโปร่งไฟฟ้านะครับ J and D AT หนึ่งหนึ่งศูนย์ SCE ครับ ก็มาดูสเปคกันเลยนะครับ Top จะเป็น Solid Spruce นะครับ Back กับ Side จะเป็น Mahogany นะครับ คอเป็น Nayto นะครับ Fingerboard ก็ rosewood นะครับ ยองบนล่างนะครับก็เป็นกระดูกนะครับอย่างดีนะครับ ภาค อี คิว ก็จะเป็นของ Fishman นะครับ แล้วก็ Touching อะไรนี่เล่นง่ายสบายมือนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจอยากทดสอบสินค้านะครับ เชิญได้ที่ฟิวเจอร์รังสิตนะครับ แล้วก็เดอะมอลล์บางแคครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ